จักรยานเป็นอะไร
นี่
โอ้ย โอ้ ขี่ยังไงเนี่ย รถมันแรงเหรอ
แรง
<laughs> เอาพี่ปลื้มจะลองลุยป่าครั้งแรกนะครับว้าวโอเคขึ้นไปได้ครับ <laughs>
พ่อครับพ่อครับมีเหตุด่วนเหตุร้าย
เออ อะไรเหตุด่วนเหตุร้าย
ตามพี่ปื้มมา
ฮะ
ตามพี่ปื้มมาเลย
ตามพี่ปลื้มไป
ได้ตาม
อย่าโกหกพ่อนะเหตุด่วนเหตุร้ายคืออะไร
ไม่ได้โกหก
เหตุด่วนเหตุร้ายเลยเหรอ
เหตุด่วนเหตุร้ายร้ายร้าย
พาไปไหนเนี่ย
พาไปซื้อจักรยาน
ฮะ
เนี่ยพี่ก็อยากปั่นจักรยานแต่มันพังแล้วอะเนี่ย
ไหน ฮะ
เนี่ยคันเก่าเนี่ยมันพังแล้วเนี่ย
อ้าว จักรยานเป็นอะไร
นี่
โอ้ย โอ้ ขี่ยังไงเนี่ย รถมันแรงเหรอ
แรง
<laughs> ไม่มีจักรยานขี่เลยเหรอ
ใช่
ขี่จนคุ้มเลยอ่ะเพื่อนๆดู อู้ เบรกก็หักไม่มีแล้วไม่มีตั้งนานแล้วด้วย โอ้โหแย่เลยไม่มีจักรยานขี่ใช่ไหม ทำยังไงดีนะเดินเอาละกันหรือว่าจะเอาจักรยานใหม่
จะเอาจักรยานใหม่ครับ
งั้นเอาไงดี
มาไปซื้อ
ไปซื้อคันใหม่ดีกว่านะ งั้นวันนี้เราไปซื้อจักรยานคันใหม่กันดีกว่าเอาคันนี้ไปซ่อมด้วยไหมพี่ปื้ม ให้น้องโปรดขี่เนาะ เอาวะ
เฮ้ย เฮ้ย
ได้
ไม่ได้
ให้น้องโปรดเขายังขี่ไม่เป็นให้น้องโปรดมาขี่ใช่เดี๋ยวเราจะไป
เนี่ยเบรกยังหัก
ลองเอาคันนี้ไปซ่อมด้วยแล้วก็ซื้อใหม่อีกคันหนึ่งเนาะ จะได้มีสองคันเลยโอเค ออกเดินทางกันดีกว่า
Let's go.
Let's go ตอนนี้พี่ปื้มถึงร้านจักรยานแล้วกำลังลองคล่อมอยู่
เออถึง
ขาลองยนขยิงขาดู น่าจะไม่ถึงปล่อยขาเลยพี่ปื้มปล่อยขาโอ้สูงไปเนาะ
อันนี้สิบสี่ใช่ไหม
ถึงไหม
เอาออกไปให้น้อง
เหมือนจะใหญ่ไปเนาะพี่ปื้มเนาะใช่ปะ
เอาสิบสี่นั่นแหละลูก
อันนี้มันใหญ่ไปพี่ปื้มอ้าวพี่ปื้มมาลองคันนู้นหนูสิบสี่นิ้ว
มีมีสีขาวสีเหลืองแล้วก็สีสีแดง
เอาไปลองพี่ปื้มลงลงจากคันนี้หรอกโอ้สีแดงเลยโอ้น้องโปรดอยากขึ้นเองแล้ว <laughs> ได้ไหม คันนี้ได้ไหม ขาปล่อยขาปล่อยขาลงถึงพื้นหน่อย เอาพอดีแล้วโอเค
เลือกสีมีสี
มีสีขาวสีเหลือง พี่ปื้มอยากได้สีอะไร อยากได้สีแดงเลยเหรอโอเค ขี่ได้แล้วครับขึ้นเลย อ่าขี่ครั้งแรกของพี่ปื้มนะครับไหวไหม เออ <laughs> โอ้ไหวไหวไหว อ่ะล้อข้างออกเธอพี่ปื้มพี่ปื้มขี่สองล้อเป็นแล้ว ไม่เอาเหรอ อ๋อเอาแล้ว ระวังรถด้วยนะ ว้าว สี่ขี่มาเร็วๆแล้วมาเบรกตรงนี้มาเลย มาเอาเบรกเบรกเบรกรถมาเบรกเอออยู่ไหม อ่า เบรกค่อนข้างไกลนะพี่ปื้มเขาก็กลัวนะ
ไม่กลัว
กลัวไหม ไม่กลัวเลย หมวกใหม่ด้วยเท่มากๆเพื่อความปลอดภัยครับ
ถ้าถ้าลงหัวหัวไม่กระแทกเจ็บด้วย
อ้าวลงเมื่อหัวไม่กระแทกเจ็บด้วยครับเพื่อความปลอดภัยอ่าไหนกิ่งไหนกิ่ง กิ่งกิ้งกิ้งอยู่ไหน
ไม่มี
ใช้ยังไงอ๋อหมุนอย่างนี้เหรอ
ใช่
อ๋อพ่อไม่เคยรู้เลยเอาไปปื้มจะลองลุยป่าครั้งแรกนะครับว้าวโอเคขึ้นไปได้ครับ <laughs> ปลอดภัยแล้วครับ โอ้ดูการเท ดูการเทเลี้ยวครับ ถูกใจเลยครับอ่า เอาพ่อเวียนหัวละ วันนี้ก็พาพี่ปื้มมาซื้อจักรยานคันใหม่นะครับ ถูกคงจะถูกใจน่าดูใช่ไหมครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ